ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอภาษาไทยนะคะ ในสัปดาห์ที่ 12 แล้วเนาะ สำหรับวิชาภาษาไทยในสัปดาห์ที่ 12 นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ เป็นการทบทวน สำหรับสัปดาห์นี้จะเรียนอยู่ทั้งหมด 2 มาตรา ก็คือมาตราแม่กนนะคะ แล้วก็มาตราแม่กบนะคะ เรามาดูมาตราตัวสะกดมาตราแรกนะคะ ก็คือมาตราแม่กนนะคะ มาตราแม่กนนะคะ จะมีตัวสะกดตามนี้ค่ะ จะมีตัวนอนหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ ที่มี นอหนูเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าจาน เห็นไหมคะ ตัวสะกดอยู่ตัวสุดท้าย ถูกไหมคะ ยอหญิงเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าเชิญ ถูกไหมคะ เชิญค่ะ เชิญเข้าห้องประมาณนี้ นอเนนเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าคุณ คุณภาพ อย่างนี้ใช่ไหมคะ คำว่าคุณ นอเนนเป็นตัวสะกด รอเรือเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าอาหารนะคะ ลอลิงเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าบอลค่ะ ลูกฟุตบอล ถูกไหมคะ แล้วก็ลอจุฬาเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าปลาวาฬเนาะ ลอจุฬาเป็นตัวสะกด ทีนี้วิธีการสังเกตก็คือหนูจะต้องดูค่ะ พยัญชนะตัวเนี้ยที่เป็นตัวสะกดทั้งหมดนะคะ ในการสังเกตว่ามันอยู่แม่กนนะ แล้วก็การอ่านสะกดคำบางทีเราจะต้องเขียนคำอ่านนะคะ อย่างเช่นคำว่าบอลเนี่ย บอลอ่านว่า บอ อนอบอลถูกไหมคะ มีนอหนูเป็นตัวสะกดเนี่ยค่ะ อ่านออกเสียงมีนอหนูเป็นตัวสะกด ก็แสดงว่าอยู่ในมาตราแม่กน หนูจะดูแบบนี้ก็ได้นะ หรืออย่างเช่นคำว่าปลาวาฬอย่างเงี้ย หนูอ่านปอลออาปลาใช่ไหมคะ วออานอวาน อามีนอหนูเป็นตัวสะกด แสดงว่าคำว่าวานเนี่ยก็อยู่ในมาตราแม่กน ทีนี้มาดูแบบฝึกหัด เขาบอกให้เติมตัวสะกดในมาตราแม่กนลงไปนะคะ ในช่องว่างให้มีความหมาย อย่างเช่นคำแรกคำว่าวัน วันอะไรดีคะ ก็ต้องเป็นวัน วันเพ็ญนะคะ นอยอหญิง ตระอะไรดีคะ ตะกูลอลิง อันนี้อะไรดี อะไรเจ้า ศาลเจ้าก็ลอลิง เพราะฉะนั้นข้ออื่นหนูลองไปทำดูนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อ ต่อไปมาตราแม่กบ อันนี้ไปเร็วหน่อยนะ เป็นการทบทวนเนาะ เมื่อกี้มาตราแม่กนก็มีนอหนู นอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง รอจุฬาใช่ไหมคะ แต่ถ้ามาตราแม่กบก็จะมีตามนี้ค่ะ บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภานะคะ แล้วก็ วิธีการสังเกตก็เหมือนกันเลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า กราบก็ได้ง่ายๆ กราบแล้วอ่านว่ากอ ถูกไหมคะ รอ อา บอกราบ ถูกไหมคะ กราบก็มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด หรือคำว่าอะไรดีอะ ภาพ แล้วอ่านพออาบอภาพ ใช่ไหมคะ ก็มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นอันนี้จะอยู่ในมาตราแม่กบนะคะ มีบอใบไม้ ปอปลา อย่างเช่นคำว่ารูป ใช่ไหมคะ เราอ่านรออูบอรูป ถูกไหม พอสำเภาเช่นคำว่าปรารบ ปราอันนี้อ่านเหมือนเดิมนะคะแล้วก็รอโอบอรบเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละค่ะก็จะอยู่ในมาตราแม่กบ มาดูนะคะมีแบบฝึกหัดอะไรบ้างสำหรับแบบฝึกหัดมาตราแม่กบอันนี้ก็จะฝึกให้นักเรียนลองเปลี่ยนบ้างแหละหาคำนะคะตามนี้นะคะลองดู สามารถหาได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเขาบอกว่าทั้งแนวตั้งและแนวนอนเมื่อพบแล้วให้เขียนล้อมรอบกรอบอย่างเช่นครูบอกว่าครูจะหาคำว่ากรอบแกรบ ตัวแรกกรอบแกรบอยู่ตรงไหนในนี้ คำว่ากรอบแกรบ มาช่วยกันหาหน่อยค่ะ ตอนนี้ เบลอไปหมดแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตย่อนิดหนึ่งมองไม่ชัดคำว่ากรอบแกรบ เจอยังลูกกรอบแกรบครูเจอแล้วนี่กรอาอุ้ยติดไหมเนี่ยกรอาบกอบกรแอบแกรบแล้วหนูก็อุ้ย เบี้ยวเลยแล้วหนูก็วงเอาไว้แบบนี้นะคะวงเอาไว้อันไหนใช้แล้วก็ขีดค่าไปหรืออย่างเช่นคำว่าอะไรอีกดีอ่ะ มีหนูเห็นคำไหนอีกดีไหมคะ ครูเห็นบาปกรรม บาปกรรม บอาบปบาปกรรรมอันนี้ให้2ตัวที่เหลือหนูต้องไปหาเองนะยังเหลือคำว่าตะขาบแมลงสาบรอบคอบอพยพกระสอบกราบพระเผาศพแล้วก็คำว่าระโมบโอเคนะคะ สำหรับในสัปดาห์ที่12ก็มีแค่2มาตราเนี่ยค่ะสัปดาห์ที่13ก็จะเป็นมาตราต่อไปเนาะวิดีโอนี้มาสั้นๆนะคะเพราะมันเป็นการทบทวนนะคะโอเคค่ะถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยอะไรก็ส่งมาสอบถามได้เลยเนาะสำหรับสัปดาห์ที่12ก็ไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณนะคะ